ทีนี้ห้องเรามีกี่ลูกครับ
26ครับ
26นะ ผมขอ5กลุ่ม5กลุ่มได้ไหม จะมีเศษอยู่1คนใช่ไหม ไปรวมกับใครก็ได้ก็กลายเป็นกลุ่มละ6 4กลุ่มเอ้ยกลุ่มละ6 1กลุ่ม กลุ่มละ5 4กลุ่ม โอเคไหม
ครับผม6
ทำหน้างง
โอเค
ๆไม่โอเค อ่ะ
โอเคครับ
หรืออยากจะได้น้อยกว่านั้น
ร้อย
ห้าลูกไหวไหม จะให้ทำโปรเจกต์
6 7 ลูก
7ลูก ไม่เดี๋ยวก่อนจะมีโปรเจกต์ให้ทำในวิชานี้งานกลุ่มอะเอาง่ายๆ5ลูกไหวไหม
ด้วย
ไม่ไหว
แปด
8เลยเหรอ5 5
ไม่ใช่สามกลุ่มให้เหลือสาม
เอา3 นะ
กลุ่มหนึ่งเจ็ดกลุ่มหนึ่งแปดอะไรเงี้ย
เอางี้ เอาให้ตกลงกันก่อนเอาให้ชัด
บางทีมันแล้วไอ้จำนวนนักเรียนมันไม่ได้26อาจารย์มันจะลงมันจะ drop ลงไปกว่านั้นอีกครับเพราะว่า มีชายก็มี เอ้ยไม่ใช่ชายมี
ลาออก
เอาออกไปก็มี
ตอนนี้ยังไม่รู้ชัดเจนใช่ไหม
ใช่ใช่แต่อันนี้คือประมาณตัวเลขเก่านะ
ต้องดูว่าใครมาจ่ายค่าเทอม
ตัวเลขเก่า 26 ไม่แล้วตอนนี้จะมีคนลาออกท่านยังไม่รู้ใช่ป่ะหรือว่ามีอยู่แล้ว
ไม่ยังไม่แน่ชัด
ยังไม่แน่ชัดอ่ะงั้นขอในห้องเอาอยากได้กี่กลุ่มบอกมา
สามครับ
พูดมาเลยได้หมด
สาม
สามกลุ่ม
3กลุ่มโอเค ตามนั้นจัดไป แต่ผลงานต้องออกมาโอเคนะ บอกไว้ก่อน คือผมบอกให้ท่านมีกี่กลุ่มตามใจท่านแต่คุณภาพของงานต้องออกมา โอเคนะ ความหมายผมคือไม่ใช่ท่านโอเคผมต้องโอเค คือท่านมีสมมุติ3กลุ่มก็เฉลี่ยแล้ว8ลูกหรือ7ลูกถูกไหมถ้าตีความอย่างนั้น
ไม่ได้เวิร์กไซต์
ท่านลองนึกนะ7ลูก7คน7สมอง ถ้าผลงานออกมาขี้เหร่มากเข้าใจไหมคะแนนก็จะขี้เหร่ทั้ง7นะครับแต่ถ้าออกมาโอเค perfect สวยงามดูดี7คนนั้นก็จะดีไป ไปตกลงกันให้ดีเพราะฉะนั้นจะมีการแข่งขันกันทั้ง3กลุ่มนี้นะ ผลงานที่จะออกมาในโปรเจกต์นี้คือออกแบบเว็บไซต์ เอาละเดี๋ยวผมจะกำหนด ให้ว่า กลุ่มไหน โดนเรื่องอะไร โอเคป่ะครับ
ให้เกรงใจนะ
เอาใหม่นะ
เกรงใจมันต้องเสีย
คำถามอีกครั้งเดียว3กลุ่มโอเคไหมหรือจะเปลี่ยน
เดี๋ยวไปโดนตัวที่
พูดออกมา คนที่มาเนี่ยคือได้สิทธิ์คนที่ไม่มาถือว่าต้องรับชะตากรรมจากห้องนี้ไป
ล้างที่
เอาเท่าไหร่ ไม่แล้วแต่ผมแล้วผมแล้วแต่ท่านแล้ว
สามกลุ่ม
สามกลุ่มนะครับสามกลุ่มนะ
สามกลุ่มครับ
มีใครค้านไหมสามกลุ่ม
ซ้ายซ้าย
ไม่มี
ไปครับ
ถ้ามีรีบค้าน
ไปครับ
เห็นชอบตรงกันนะสามกลุ่ม เอาเดี๋ยวหาว่าผมเผด็จการ
ครับสาม
3 ต่อ 3นะ
ครับ
เอาละ ไปแบ่งกลุ่มกันแล้วจับฉลากกันเอง นะครับ แบ่งกลุ่มกันเองก็ได้3กลุ่มกลุ่มหนึ่งมี20คนอีกกลุ่มหนึ่งมี2คนอีกกลุ่มหนึ่งมี1คนก็ได้ ไม่ว่ากัน แบ่งยังไงก็ได้ แต่ผมเอาปริมาณหารเอานะ20คนทำออกมายังงานต้องดีกว่ากลุ่มคนเดียวอย่างเงี้ยถ้าคนเดียวทำดีกว่า20คน20คนนั้นซวยไป
ทำคนเดียวแล้ว
กลุ่มที่1 กลุ่มที่2
แล้วเราเก็บ ปิดไปแล้ว
กลุ่มที่3ทำเว็บไซต์1เว็บไซต์ขึ้นมานะผมสั่งงานแล้วนะวันนี้นะ จะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ ห้ามจ้างเขาทำ ห้ามไปจ้างโอเคไหมทำด้วยตัวแต่ละทีมเอง จะใช้โปรแกรม Dreamweaver จะใช้อะไรก็ได้ ผมไม่ว่าผมต้องการผลลัพธ์เข้าใจไหมครับผลลัพธ์เท่านั้น เทคนิควิธีการ ผมไม่เคยสอนเอามาใส่ในโปรแกรมเอามาใส่ในเว็บตัวเองได้ทั้งนั้น แต่ต้องอธิบายได้ ว่าเวลาผมถามเฮ้ยไอตัวนี้มันอะไรอ่ะทุกคนต้องในทีมต้องช่วยกันตอบ ไม่ใช่บอกไม่รู้แสดงว่าสมมุติท่านทำเว็บมาถ้าสวยเลยนะ ผมเปิดมาปุ๊บโอ้โหมีพลุมีนู่นมีนี่มีเต็มไปหมดผมถามไอ้นี่ทำยังไง ตอบไม่ได้ ไอ้คะแนนตรงเนี้ยไม่มีโอเคไหม แต่ถ้าบอกอาจารย์ทำอย่างนี้ครับอย่างนี้อย่างนี้ไอ้พลุเนี้ยได้แต้ม เข้าใจป่ะครับเปรียบเสมือนว่าเว็บอะท่านกำลัง ทำตุ๊กตาสวยๆให้ผมตัวหนึ่ง ผมไปถามว่าวิกผมเนี้ยเอามายังไง ท่านตอบได้วิกตัวนี้ทำมาจากเส้นใยไหมแบบนี้อย่างนี้เอามาสวมเย็บอย่างนี้ครับอาจารย์เซ็ต อีกคนบอกไม่รู้ว่าวิกมายังไงผมบอกงั้นถือว่าตัวนี้ไม่มีวิกผมจะตีความอย่างนั้นเข้าใจนะ กลุ่มที่หนึ่งทำเว็บนี้ครับ
บริษัทจ้าง
ดอกไม้ แค่นี้แหละ
อะไร
โจทย์มีแค่นี้เว็บดอกไม้
หัวข้อเรื่อง
ใช่ทีนี้ ท่านไปคิดกันเอาเองผมเปิดกว้างนะ อาจารย์ผมทำดอกกุหลาบอย่างเดียวได้ไหม หรือผมจะเอาทุกดอกเต็มไปหมดทั่วโลกนี้ ทำได้หมดทุกอย่างขอให้เป็นดอกไม้ โอเคไหม บางคนบอกอาจารย์ผมจะทำที่มาของดอกไม้จันทร์ใช่ดอกไม้ได้ เข้าใจนะ โอเค เว็บดอกไม้สวยงามไปแล้วโอเค อันนี้ครับเว็บเกี่ยวกับ อะไรดีเนาะที่จะไม่เหมือนดอกไม้เดี๋ยวจะเหมือนกัน
เอาแรกเลย จะได้ว้ายกันทั้งกลุ่ม
อาหาร อาหารเนี่ย
เดี๋ยวก็ปกครองเลย
อาหารอะไรก็ได้นะ
เริ่มแล้วใช่ไหมเริ่มมีเข้ามา
ที่เป็นอาหารของคน
ทำดอกไม้ประจำ
วงเล็บนะ ผมมีเหตุบางปี จ้า ผมไปเอาพวกลูกน้ำมาทำอาหารปลา ซากุระ ไม่เอาเอาอาหารคน นะครับเพราะฉะนั้นเว็บอาหาร
ดอกไม้ก็ดีดอกไม้ประจำอาเซียนไง
บางคนก็จะไปโฟกัสแค่
แต่ละประเทศมันยังมีดอก
เมนูอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่จัดมาก็แล้วกัน
เอา
โอเคไหม
ไม่เอาหวานใช่ไหม
ต่อไป เว็บ ละ
โอ้โหอะไรวะ
โอเคไหม พระต้องชัดหน่อย พระเครื่อง เอานะ สามกลุ่มนะครับ จำไว้นะโจทย์นะให้ไปแล้ว
ดอกไม้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะ
ทีนี้ ถ้าสังเกตว่า
เอาดอกไม้ประจำ
มันลอกกันไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมครับทั้งสามกลุ่มคนละเรื่องกัน ไปจับสลากกันซะหรือจะสมัครใจเลือกกันเองก็ได้ ให้เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ นะครับเดี๋ยวกลางเทอมผมจะเรียกดูหนึ่งครั้งโอเคไหมครับ ดูความพัฒนาการว่าทำไปถึงไหนแล้ว แล้วท้ายเทอมผมจะดูอีกครั้งหนึ่งคือตัวสุดท้าย เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น งานนี้แบ่งกลุ่มปุ๊บลงมือทำได้เลย ทีนี้ในวิชานี้จะสอนการออกแบบเว็บเนี่ยก็จะเป็นเทคนิค รูปแบบคำสั่ง นะครับ ซึ่งท่านสามารถเอาไปต่อเติมกับความรู้ที่มีมา เข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในวิชานี้จะต้องเรียนรู้โดย2วิธี วิธีที่1คือมาเรียนกับผมแหละ วิธีที่2คือเรียนรู้จากข้างนอกความหมายคือหาจากอินเทอร์เน็ตไม่ใช่ไปเรียนจากที่มหาลัยอื่นหรือไปเรียน net design นะไม่ใช่นะ เรียนรู้ด้วยตนเองเพิ่มเติมเพื่อทำให้โปรเจกต์ชิ้นนี้ ออกมาได้ดี ผมมุ่งเน้นงานชิ้นนี้นะผมเฝ้าหวังว่าผมจะให้ถึง70แต้มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดีไม่ดีตกไม่ตกโปรเจกต์นี่แหละ เข้าใจไหมครับ
นะครับอยู่สองคนได้ไหม
อะไรนะ
กลุ่มหนึ่งอยู่สองคนได้ไหมครับ
กลุ่มหนึ่งอยู่2คน นะไปตกลงกันเอง ผมไม่ว่ากัน
แค่เขียนแค่อาจารย์เขียนหัวข้อหลายๆหัวข้อได้ไหมครับจะได้เลือกได้ถูก
อ๋อหมายความกลุ่มหนึ่งมี2หัวข้อหรือไง
อ๋อหมายถึงแบบ ถ้าเขาตั้งเป็นหลายกลุ่มไงจะเพิ่มหัวข้อไปได้ไหมอาจารย์
ไม่เอาต้องสรุปในห้องก่อนว่าทั้งหมดมีกี่กลุ่ม คือผมไม่ต้องการให้ไปแตะทีหลังต้องสรุปกันก่อนถ้าท่านบอกว่าจะเอา5กลุ่ม ผมก็ให้5หัวข้อแต่ต้องมี5กลุ่มให้ผม
แบ่งแต้มแล้ว
เอาให้ชัดก่อน
ได้ไหม
คะแนนนี้สูงมากนะเพราะฉะนั้นในวิชานี้ผมเฝ้าหวังว่า โปรเจกต์ต้องออกมาดีถ้าออกมาไม่ดีโอกาสตกทั้งกลุ่มเยอะ
เพราะมันต้องช่วยคนสอนด้วย
ทำไมต้องบังคับขนาดนี้เพราะว่าต้องการให้ทุกคนทำเป็น ถ้าทำไม่เป็นงานก็ออกมาไม่ดี นะครับและท่านจะมีเรื่องของการทำงานเป็นทีมจะมีปัญหาอะไรกันท่านต้องแบ่งเวลากันท่านต้องจัดสรรกันให้ดี พากันลงเหวหรือจะพากันขึ้นสวรรค์ อยู่ที่นี่ เอาใหม่จะเอากี่กลุ่ม
เอาห้าก็ห้าไม่มีปัญหา
นะ5กลุ่ม
ไม่ใช่
แบ่งกันให้ดีนะครับผมบอกอย่างนี้นะ
ไม่ใช่มัน
ถ้ามีกลุ่มหนึ่งมีแค่2ลูก
อ่า
เนื้องานก็ต้องคุณภาพ70คะแนนนะ เข้าใจใช่ไหมครับ
ก็คือหมายความว่า
ผมว่า อย่างเงี้ยดีแล้ว
เดี๋ยว ก็คือกลุ่มห้ากลุ่มนี้ใช่ไหม ไม่จำเป็นไม่ต้อง fix จำนวนคนในกลุ่มก็ได้
จำนวนคนไม่จำเป็นต้องเท่ากัน
เออ หมายความว่ากลุ่มหนึ่งจะมีสัก10ก็ได้
แต่ผมจะดูเช่น สมมติว่ากลุ่มหนึ่ง10คน
อ่า
งานออกมาเนี่ยขี้เหร่กว่ากลุ่ม3คนไอ้กลุ่ม10เนี่ยคะแนนน้อยกว่าแน่นอนมันจะวัดกันด้วยผลของหน้าตาออกมาเลย และ
ต้องแบ่งไว้ให้มันเท่าๆกันนะ
ไม่ได้เน้นว่าปริมาณเข้าไปแล้วเว็บโอ้โหมีตั้งหลายลิงก์มีนู้นมีนี้ไม่ใช่เน้นว่าข้อมูลมหาศาล เน้นการออกแบบ เข้าใจไหมครับ โปรเจกต์นี้คือเน้นการออกแบบเน้นการทำลูกเล่นเน้นรายละเอียดการจัดวาง นะครับเหมือนผมกำลังให้ท่านเป็น interior ภายในเข้าใจไหมครับ interior ภายในผมมีบ้านมาให้แล้วล่ะท่านประกอบให้ผมหน่อย เท่านั้นเอง อ่ะเอายังไงครับ ถ้า5กลุ่มจะให้อีก2เรื่อง ถ้า3กลุ่มก็เท่านี้หรือจะ4กลุ่มก็เพิ่มอีกเรื่องหนึ่ง มากันยังไม่ครบถูกป่ะตอนนี้ สัปดาห์หน้า ผมไม่มา โอเคไหม ยังมีเวลาอยู่ให้ตกลงกันให้ชัดแล้วมาบอกอาจารย์อีกทีนึงว่าอาจารย์ครับทั้งหมด5กลุ่ม ผมจะเพิ่มอีก2หัวข้อให้อย่างนี้โอเคไหมไม่ต้องเอาข้อสรุปนะวันนี้
ได้ครับ
รอจนกว่ามาครบโอเคไหม
ได้
ตกลงกันนะถ้าทีมไหนพร้อมจับกลุ่มกันแล้วก็จับกลุ่มกันไปก่อนเลย นะครับจับกลุ่มกันไปก่อน แล้ว หัวข้อค่อยจับฉลากทีหลัง โอเคนะ โอเคไหม นะตามนี้นะ อย่าให้มีข้อโต้แย้งกันตั้งแต่เริ่มต้นที่เพิ่งเริ่ม มันจะไม่ดีนะครับ
คนละเรื่องไปเลยจบ
70 ท่านลองคิดก่อนนะ ถ้าท่านเป็นอาจารย์
เออ
แล้วท่านทำเว็บไซต์ออกมา
อะไรนะ
แล้วท่านคิดว่าเว็บแบบนี้
เฮ้ยน้องอ้อนกลัวอะไรลูกทีมน้องอ้อนอยู่เพียบน้องทั้งน้องโอ๊ตน้องบอล
ท่านจะให้70 แต้มเนี่ยท่านจะให้กี่แต้ม ถ้าท่านวัดออกมาเองท่านดูด้วยสายตาตัวเองและทั้งทีมมองว่าโอ้โห
ผมนี่จะตายผมว่า
พวกเราทำขนาดนี้40แต้มสบายอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นหรือทำอย่างนี้ตายแน่30แต้มไม่รู้จะไหวไหม เข้าใจไหมครับและระหว่างทางผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ที่ผมสอนเนี่ย บางทีมอยากจะขอเอามาให้อาจารย์ดูเอามาให้ดูได้เข้าใจไหมครับถ้าอยากจะมาให้ดูผมขอให้นัดกันว่าอาจารย์ครับสัปดาห์หน้าอาจารย์ผมขอรีวิวครั้งหนึ่งได้ไหมแต่ยังไม่มีคะแนนอย่าเพิ่งหักคะแนนผมอย่างเงี้ยเข้าใจไหม สมมุติสรุปกันแล้วว่าทั้งหมดมี5ทีม แล้วผมสอนไปสัก3อาทิตย์แล้วท่านบอกอาจารย์สัปดาห์หน้าพวกผมทั้งห้องจะขอให้อาจารย์ดูให้หน่อย อย่างเงี้ยพวกท่านต้องตกลงกันเองนะเข้าใจไหมครับว่าขอ1สัปดาห์แล้ววันนั้นก็เอามาโชว์กันคนละ5นาทีผมก็จะดูแล้วผมก็จะคอมเมนต์ให้ เข้าใจไหมครับคือการคอมเมนต์แบบมีแต้มอ่ะ จะต้องมี2รอบใช่ไหมครับรอบหนึ่งคือรอบกลางเทอม midterm กับรอบหนึ่งคือรอบ final แต่ระหว่างนั้นท่านจะมีอีกกี่รอบอยู่ที่พวกท่านเซต แต่ต้องพร้อมกันทั้งห้อง
เราเก่งไกล
ไม่ใช่ว่าทีมนี้มาดูอันหนึ่งทีมนี้มาดูอันหนึ่งทีมนี้มาดูอันหนึ่งไม่เอา
เก่งไกลมันทำเว็บอยู่แล้ว ใช่ไหม เก่งไกลทำเว็บอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดเราถามโค้ดบางโค้ดที่เราไม่เข้าใจ
เออนั่นแหละ
จะถามแล้วโค้ดได้หรือเปล่า
ไม่ยาก
โค้ดบางโค้ดที่ไม่เข้าใจ
ได้ครับ
เอามาคุยได้
เก็ต
แต่ต้องอยู่ที่รายละเอียดที่ผมสอน ถ้าเป็นเรื่องที่ท่านไปหามาเอง ถ้าเป็นเรื่องที่ท่านไปหาแล้วมาเพิ่มเอง ผมไม่บอก ผมต้องการให้ท่าน หาจากข้างนอกแล้วหาคำตอบเองให้ได้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เข้าใจใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นอะไรที่เรียนกันในห้องแล้วท่านเอาสิ่งที่เรียนไปประยุกต์ใช้ในโปรเจกต์แล้วไม่เข้าใจผมตอบให้ แต่ถ้าท่านอยู่ดีจะอาจารย์ผมไปเอา jQuery ชุดนี้มา เป็นแบบลักษณะของการปฏิทินแบบหมุนได้เป็นแบบรูปภาพแบบ slideshow สวยงาม อาจารย์แก้ให้ผมหน่อยดิอย่างเงี้ย ว่าไม่ดูให้ไปดูเองแก้เอง เหตุผลคืออย่างนี้ครับถ้าท่านทำได้ และแก้เองได้ นั่นคือสิ่งที่จะรู้เพิ่มเติมเองจากการไปหา และผมก็จะบอกว่าทีมนั้นก็จะได้ความรู้ทั้งทีม ถ้าแบ่งปันกันก็คือเอาไปแบ่งทีมหนึ่งก็ต้องมีของแลกกัน เข้าใจไหมว่า อยากได้อันนี้ใช่ไหมฉันจะต้องมีเทคนิคเธอเธอต้องมีเทคนิคฉันแลกกันท่านก็จะได้มากขึ้น แต่ผมไม่ต้องการให้เป็นลักษณะของการ เขาเรียกอะไรนะ มีปัญหากันในการทำงานระหว่างทีม คือทีมนี้กับทีมนั้นแข่งกันไปแข่งมามีสายสืบแอบไปดูกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ต้องการขนาดนั้นไอ้ทีมนั้นมีแบบนี้ด้วยทีมนี้แบบนี้ด้วยเฮ้ยเราต้องอย่างนี้ อย่างเงี้ย คือให้คิดและจินตนาการเองโลกอินเทอร์เน็ตมีเว็บไซต์สวยๆเยอะแยะมหาศาลเลย แต่ละทีมเข้าไปศึกษาหาดู เพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านตั้งแต่วันนี้ เข้าไปดูได้เลย นะครับ แล้วเดี๋ยว สัปดาห์หน้า นะครับ สัปดาห์หน้าที่อาจารย์ไม่มาท่านก็ตกลงกันให้เรียบร้อยว่ามีกี่กลุ่ม นะครับ ถ้าตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคิดว่าในกลุ่มเนี่ยเต็มที่คือไม่เกิน5ใช่ไหม ถ้ามองดูแล้วหรือจะ6ถามก่อนผมเดี๋ยวผมจะได้ให้หัวข้อไปเลย แล้วสัปดาห์หน้าแบ่งหัวข้อกันไปเลย หรือจะแบ่งกันวันนี้ก็แล้วแต่
ห้า
แล้วจะได้เรื่องไปทำ
ห้า
5เต็มที่ไหมหรือ6
ห้า
5เต็มที่นะงั้นผมจดไว้ให้อีก2เรื่อง สัตว์เลี้ยงน่ารัก ที่ขู่มากเลย อยากทำอะไรสัตว์เลี้ยงทำไป นะครับ สุดท้ายนะครับ ท่องเที่ยวพาเพลินนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลทุกอย่างอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลท่านก๊อปปี้เข้ามาได้หมดเลย ผมไม่ว่า คือผมต้องการแค่ว่าวิธีการที่ท่านจะมายำใหม่แล้วเป็นเว็บท่าน เข้าใจไหมครับ จะไปก๊อปรูปเตรียมเก็บเอาไว้หมดเลย ไปก๊อปปี้เทคก๊อปปี้อะไรจัดการให้เรียบร้อยแล้วจัดให้สวย ผมจะดูความสวยงามเป็นหลัก และการจัดระเบียบของเว็บ การจัดหมวดหมู่ เข้าใจไหมครับ เทคนิคแพรวๆอะไรใครจะไปหาไปแบ่งกันในกลุ่มนะครับ ว่าเฮ้ยคนนี้ไปหาเทคนิคพิเศษมา คนนี้ไปหาเทคนิคการจัดวางไปหามาแล้วมายำรวมกันแล้วมาประกอบ แบ่งกันนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่อาจารย์มาสอนปุ๊บผมต้องได้รายชื่อพร้อมกับหัวข้อ โอเคไหมครับ ช่วยสรุปให้ผมหนึ่งท่าน ใครก็ได้ นะครับ ใครก็ได้สรุปให้อาจารย์หนึ่งท่าน หรือจะต้องให้อาจารย์มอบหมาย <laughs> ว่าคนนี้รับผิดชอบ เอาแบบไหน งั้นแบ่งให้อาจารย์นะผมไม่ไปบังคับใครนะครับช่วยกันหน่อยแต่ละทีมก็เอามารวมๆกันก็ได้เขียนเสร็จแล้ววันนั้นก็เอามาแปะไว้บนโต๊ะอาจารย์นะครับ เอาละทีนี้ การเรียนวิชานี้นะครับ แต่ละท่านมีโน้ตบุ๊กมาไหม ไม่มีนะโอเคมีใครมีโน้ตบุ๊กไหม อาจารย์จะขอเสียสละโน้ตบุ๊กหนึ่งลูกนะครับเพราะว่าโน้ตบุ๊กอาจารย์เคยบอกใช่ไหมโน้ตบุ๊กอาจารย์ใช้ไม่ได้แต่ที่นี่ นะครับ วันที่มาปุ๊บเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งที่เนี่ยนะครับเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งให้อาจารย์ใช้โน้ตบุ๊กส่วนตัวของท่านท่านไหนก็ได้หนึ่งท่าน
เออพี่ยามาเลย พี่ยาจะได้เก็บข้อมูลของอาจารย์ด้วย
นะครับขอหนึ่งเครื่องที่นี่แล้วเดี๋ยวอาจารย์
ใช่ กลุ่มนี้มันไม่ได้เคลียร์
จะใช้โน้ตบุ๊กตัวนั้นในการสอน
ส่ง
นะครับ หนังสือที่พูดถึงคือหนังสือเล่มนี้
เอาโน้ตบุ๊กมาเลย เพราะมันจะได้มีข้อมูลในเครื่องเลยไงอาจารย์จะ save ไว้ให้เรา
PHP ทีละ9บอกไปยัง จำได้ว่าน่าจะบอกไปแล้วมั้ง
เสีย
หาได้ไหม
ใช่
หาได้ไหม หาได้นะโอเคก็เตรียมไว้แล้วเราจะมาเจอกันแล้วเราจะมาเรียนกันตรงนี้นะครับ70แต้มโปรเจกต์30แต้ม สอบ final โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นในวิชานี้ ผมเน้นไปที่โปรเจกต์ก็แสดงว่าผมคาดหวังว่าพวกท่านจะต้องออกแบบเว็บให้สวยงาม จำไว้ว่า ออกแบบเว็บ 1 สีสัน นะครับเลือกใช้สีเลือกใช้ฟอนต์เลือกใช้รูปภาพเลือกใช้หลักการแบบนี้เหตุผลเพราะอะไรบอกอาจารย์ให้ด้วย นะครับเช่นสัตว์เลี้ยงน่ารักมาสีดำเลยพื้นหลัง ต้องถามแน่ทำไมต้องใช้สีดำ ต้องมีเหตุผลตอบผมได้ อย่างเงี้ยพระเครื่องสีแดงมาเลยอย่างเงี้ย นะครับ หรือบางคนบอกอาจารย์อาหารมาถึงโอ้โหเจ็ดสีเลยมาแบบเต็มไปหมดลีลาเต็มไปหมด อาหารคาวครับอาจารย์มีอาหารเผ็ดอาหารเผ็ดต้องสีแดงอาหารหวานต้องสีเหลืองสีฟ้าผมมีเหตุผลดังต่อไปนี้ปังปังปังเวลาโชว์บนเว็บอ่ะผมจะถามหมดนะครับ ไอคอนดุกดิกดุกดิกใส่มาทำไมอย่างเงี้ยเหตุผลเพราะอะไร นะครับเข้าใจใช่ไหมครับ ทุกรายละเอียดที่อยู่บนเว็บ ต้องมีเหตุผลบอก ตอบให้ได้ ท่านจะชักแม่น้ำทั้งห้ามาท่านจะอะไรมาเป็นเหตุผลที่ผมต้องรับได้ ไม่ใช่บอก พอเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารัก ไอคอนของเราจะมีหมาดุกดิกดุกดิกเดินอยู่ตลอดเวลา ผมถามว่าเพราะอะไร ท่านบอกสื่อให้รู้ว่ามันเป็นเว็บไซต์ สัตว์เลี้ยงน่ารัก พอเปลี่ยนหน้าไปปุ๊บจากหมากลายเป็นแมวจากแมวกลายเป็นปลาจากไม่นี้ อธิบายได้แล้วท่านบอกเพราะอาจารย์ไปคลิกหมวดอาหารไปคลิกสัตว์น้ำก็เลยต้องเป็นปลาถ้าไปคลิกสัตว์บกผมให้เป็นหมาถ้าไปคลิกสัตว์ปีกผมให้เป็นนก ผ่านอย่างเงี้ยโอเคมีเหตุผล เข้าใจใช่ไหมครับ บางคนบอกพระเครื่องมาถึงพระเครื่องเป็นพระกิ่งเป็นพระนู้นพระนี้ราคาอย่างนู้นอย่างนี้ผมถามว่าท่านทำเว็บอะไร บอกผมทำเว็บขายพระเครื่องอย่างเงี้ย ผิดนะผิดขั้นต่ออาจารย์แล้วอาจารย์ต้องการเป็นเว็บข้อมูลพระเครื่องไม่ใช่เว็บขายพระเครื่องเข้าใจใช่ไหมครับนี่คือเว็บการทำข้อมูลอย่างเดียวไม่ใช่เว็บขายของจำไว้นะครับดอกไม้ ยกตัวอย่าง เอาแต่กุหลาบ ดอกไม้โอเคถ้าเป็นกุหลาบถือว่าเป็นดอกไม้เสร็จเป็นเว็บไซต์ดอกกุหลาบอย่างนี้ถือว่าโอเค ดอกกุหลาบมีกี่อันมีกี่แบบใส่ออกมาให้หมดมีรูปแบบยังไงจัดออกมา อย่างเงี้ยอธิบายได้ นะครับดอกกุหลาบต้องเป็นโทนสีแดงอย่างนู้นอย่างนี้ท่านบอกอธิบายหมด นะครับโอเคนะ คิดให้ดีว่าเรามีรายละเอียดว่า ทำไมเราต้องออกแบบเหตุผล ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้คือวันหนึ่งถ้าท่านไปเป็นนักออกแบบเว็บ ท่านจะต้องมีคำตอบให้กับลูกค้าว่า ทำไมไม่ใช้สีแดงทำไมถึงต้องใช้สีเขียวทำไมถึงต้องใช้โลโก้ทำไมต้องวางตรงซ้ายทำไมไม่วางฝั่งขวา เข้าใจไหมครับเมนูทำไมต้องเป็นแบบ dropdown ทำไมไม่เป็นเมนูแบบยืดหดได้ อธิบายได้ นะครับถ้าท่านอธิบายได้ ทุกอย่างผ่านถ้าอธิบายไม่รู้เรื่องติดลบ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 ไปเรื่อยๆนะครับโอเคไหม นะ อ่ะมีคำถามไหมถ้าไม่มีจะได้ปล่อยให้กลับแล้ว มอบหมายงานเรียบร้อยแล้ว สัปดาห์ที่เจอกันขอโน้ตบุ๊กวางตรงนี้1เครื่องต่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคนะ แล้วก็รายชื่อกลุ่มพร้อมกับหัวข้อแล้วเริ่มสตาร์ททำได้เลย ไม่จำเป็นต้องส่งบนอินเทอร์เน็ตผมจะเวลาที่ผมจะตรวจผมจะดูจากเครื่องนะครับไม่ต้องอัปโหลดไม่ต้องไปจองพื้นที่ไม่ต้องอะไร แต่ถ้าใครอยากจะจองพื้นที่เพื่อที่จะเอาขึ้นอินเทอร์เน็ตก็ไปจองไปไว้ผมไม่บังคับเพราะบางรุ่นมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ต้องต่อทางอินเทอร์เน็ตเปล่า เคยให้ทำแล้วมันมีปัญหา นะครับว่าอัปโหลดขึ้นไปวันที่อาจารย์ตรวจเซิร์ฟเวอร์นั้นดันพังเข้าใจไหมครับมันก็เลยมีปัญหาอาจารย์ก็เลยตัดประเด็นอัพขึ้นอินเทอร์เน็ตละไม่เอาละให้อยู่บน local ถ้าพังทีนี้พังบนเครื่องท่านมันไม่ได้บนเซิร์ฟเวอร์ นะครับถ้าพังบนเครื่องท่านผมหักคะแนนได้เต็มที่ เข้าใจนะโอเคนะ โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันวันเสาร์นู้นนะครับเสาร์หน้าพักหนึ่งเสาร์แล้วก็บอกอาจารย์ได้เขาได้เลยว่าเข้ามาสอนได้เลย
คนละเว็บเลยไว้ ก่อนนี้นะ โอ้ดอกไม้แล้วก่อนนะโอ้ดอกไม้แล้วก่อน
ขอบคุณครับ
สัตว์เลี้ยงดีกว่ามั้ง